แล้วครับยินดีต้อนรับสู่เมกาเตอร์ F4 เช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาเล่นสกายวอลนะครับ ก็ วันนี้เรามี คุณเชมป์creeperkill นะครับ ก็ เขาทำอะไรอยู่ไม่รู้อาจจะพิมพ์เมจอยู่ก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปเล่นสกายวอลกัน ก็เขาเป็นใบ้นะครับไม่รู้เป็นไรครับ ก็เราเล่นกันในเซิร์ฟนะครับ เราไม่มี talk เลยทั้งสิ้นนะครับเพราะว่า ช่างแม่งครับช่างแม่งครับ ก็เมื่อกี้ครับ ครับตัวเลยสิครับ อยากตัวหน่อย เฮ้ยเราถ่ายอยู่นะเว้ย เดี๋ยวนะ ไป เดี๋ยวนะไปโกงก่อนครับ ไม่ใช่เรียกโกงดิเขาเรียกว่า เป็นเลือกสายผมจะเป็นเลือกสายเกาะเพชรกับธนูฮะ ก็ไป creeperkill creeperkill ไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อ่ะ ด่านไหนดี ด่านแรกด่านแรก ด่าน แรก โอเคเข้าไปแล้วครับ โอเค ไหนแชมป์ แชมป์อ๋อแชมป์นะครับ เดี๋ยวเราไปหาแชมป์เลย โอ้โหดาบเพชรมาเลยครับ โอ้โห ผมนี่ช่างโชคดีเลยนะ คือมันจะหายากมากไงเข้าใจไหม แต่บางแบบบางด่านเขาเรียกว่าเป็นไงบางด่านมันจะแบบ หาง่ายนะ ก็ผมว่าโอ้โหเนี่ยจะหาง่าย เพราะว่าดูไอ้เหี้ยนั่นไม่ก็มีครับ ขอโทษนะครับหยาบด้วยนะครับก็ โอ้โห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 ผมต้องเอาไปครับ ไม่ผมมีแล้วแหละแต่ว่า เผื่อคุณจะมาโดครับ ป้องกันกันโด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 โอครับ ก็หวังว่าจะไม่มีใครมาตุ้ยตูดผมนะ โอ้โหไปตุ้ยตูดแต่มันจะโอ้โหชิบหาย ดีไปก่อนครับท่านผู้ชม จุดนี้ ต้องอัดไว้ก่อน ตื้อ Illuminati confirm โอ้ confirm confirm Illuminati Illuminati confirm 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 คุณแชร์มาช่วยผมหน่อย โอ้ยอ้าวเฮ้ย คือมันต้องอยู่แบบนี้ไม่ไปอีกนานเมื่อไหร่เนี่ย เฮ้ยแต่ผมก็ก่อโหดกับมันนี่หว่า ผมก็โหดกับมันนี่หว่าแล้วผมกลัวอะไรวะเนี่ย อ๋อจะมาใช่ไหมจะมาใช่เปล่า จะเอาใช่ไหมเพ่เฮ้โอ้โห โอ้โหเนียนไปก่อนเนียนไปก่อน มันไม่รู้ด้วยว่าผมยังอยู่ ไอชิบหายไอชิบหาย บายบาย โอ้โห โอ้โหพอโย่โอ้ย ผมเกลียดมัน เฮ้ยแชมป์อยู่ไหมแชมป์ยังอยู่ฮะก็ ให้เขาเล่นต่อไปนะ โอเคโอเคโอเค เถอะ มี คาดอีกแล้ว
I believe I can fly.
เพื่อ I believe I can fly โอ้วางตก กดตีเข้าไปไหน เหลืออีกกี่คนครับผม ก็ เหลือไอ้ซอกดีที่มันฆ่าผมนะฮะ ตรงกลางมีบล็อกเพชรด้วยเหรอ อ๋อ เฮ้ย ไอแชมป์แล้วดิวะ ก็เดี๋ยวจะเป็น speed เลย speed เลย
เฮ้ย บน ไอตัวที่เหลือ อะ มัน ฆ่าเรา โอ้โหพื้นที่มาอีกแล้วโอ้โหใช้กันยังเทพ โอ้สารสีที่เรียกโอ้โหเกือบอ้อหรือเขาตั้งใจวะ เขาตั้งใจนะเพราะว่ามันมีธนู มันมีใครมันมีใครมันมีใคร
บ๊ายบาย อิลูมินาติ confirm ตื้อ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 ไม่ใช่แหละ ก็คือจะเป็นการ reset นะ ก็จะเป็นการ reset เขาเรียกว่ายังไงอะ ช่างแม่งแม่งแม่งละ เริ่มสายแอโร่เหมือนเดิมนะครับก็จะได้แถมกรอบให้ด้วย เอาไปไหนดีครับคุณคิปเปอร์ ด้านสุดท้าย ว่าแต่ใช้ไปไหนแล้ว เฮ้ยคีเปอร์เฮ้ย PMTR พี่เก้าพี่เก้าพี่เก้าตัวปลอม โอ้โห MTR ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย คีเปอร์คิลเฮ้ยไปไหนแล้ววะ ไอ้จิ ไปแล้วไปแล้ว ได้ได้ได้ เอาได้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  ได้แรก ได้รัด อะไรอะอ๋อมันทักมาแล้ว อะไรอ่ะ อ้าวไม่ถ่ายเราถ่ายอยู่ เราถ่ายอยู่ ช่างแม่งฮะ ผมไม่เคยเก่งก็ช่างแม่งดิไม่สน ไม่สน ไม่สน ถ่ายชึบชึบ โดนเหรอมองหน้าหาเรื่องเหรอโอ้ย ไหนดิ โอเคครับก็อาจจะเงียบไปบ้างนะเพราะเนื่องจากว่า ก็เดี๋ยวนี้เป็นตอนสุดท้ายแล้วเพราะว่าเนื่องจากว่ามันจะ แบบยังไงเนี่ยมันจะนานเลยครับเข้าใจไหม ผมรู้ว่าท่านผู้ชมไม่ชอบนานๆอยู่แล้วผมเป็นคนเดาใจทุกคนออกนะ เราเล่นครับเพราะว่า บางคนก็อาจจะไม่ชอบไง คือการแค่เกมเนี่ยมันต้องทำให้เราสนุกไปด้วยนะครับ ไม่ ทำให้คนผู้ชมเนี่ยต้องสนุกไปด้วยไม่ใช่เราสนุกคนเดียวครับเราสนุก แชมป์ อ๋อไม่ใช่แชมป์ไม่ใช่แชมป์ ตกใจตลอดเลย ไอ้แชมป์ชอบทำให้ผมตกใจตลอดเลยนะท่านผู้ชม โอเคไป Illuminati confirm ตื้อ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 ใช่แล้ว ขอบแต่คำนี้เนี่ย Illuminati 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 เวลาที่เรียนนะ ผมก็จะบอกว่า เพื่อนเพื่อนเพื่อนคือ Illuminati confirm ผมก็จะอธิบายไปมันคืออะไรบ้างคือผมจะคิดระหว่างนั้นก็ เขาก็จะด่าผมว่าไอ้ บ้างนะครับแล้วก็ไอ้ ไม่รู้เป็นไรเขาชอบด่าแบบนี้ ผมคนหล่อหรือว่าเป็นไรเนี่ยคนที่ โอ้โหคนที่กำลังจะตกเลยตอนนี้ทุยโอ้โห ตกใจหมดเลย Illuminati confirm ตื้อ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 อีกแล้วอีกแล้วมันมาอีกแล้ว โพชั่นเล่นโหดนะเอาจริงอะเขาเล่นโหดนะ อ๋อโหดสายโหดสายโหด ชึบถือขวานมาอย่างเฟี้ยว กระเจียวเรืองแสงทุย ใครอะไรไปอีกวะ ไม่สนโอ้เลยไปแอปพิทองที่รัก จะบอกแชมป์ตายแล้วนะ creeperkill ยังไม่ตายโอเค creeperkill ยังไม่ตาย หรือเปล่าวะ เอ้ยมันไปไหนของมันวะโอ้โหเกือบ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  เกือบบินได้แล้วครับ เกือบติดปีกแล้วโอ้โหชึบ แบบเฟี้ยวโอ้โหมาจุดนี้ปึ๊บ โอ้ย เสียวไส้ อะชึบโหสละ แต่กูไม่โดนมันก็เสร็จแล้ว รู้ไหมครับทำไมผมถืออะไรเมื่อกี้ครับ เนื่องจากว่า <laughs> ผมร้อนตอนนี้เปิดแอร์แค่16.6เองมันก็เลยร้อนนะครับ จริงมันก็สูงสุดแล้วแหละ <laughs> แต่ผมขี้ร้อนเข้าใจไหมแล้วก็ มันเหงื่อออกก็ทีนี้มันก็เลย ทำให้มันลื่นนะฮะก็ โอ้ยหาความรักความเมตตา อย่าไปร้องครับเดี๋ยวทำให้เพลงเขาเสีย ก็ ด่านนี้ดิ ด่าน สีแล้วกัน สีอะไรสีอะไรสี อิลลูมินาติตื้อตื้อตื้อโอ้จะมีคนเข้านะ เข้านะพี่เขาก็ต้องPVP ง่ายๆนะ โบทางขวา เห็นแล้วเห็นแล้ว PVP กันละอ้าว อ้าว What เชฟ ไปไหน What ก็สำหรับคลิปนี้ครับคงจะมีเอ้ยเดี๋ยวเพิ่ม ใช่ป่าวะ เออใช่ไหมครับช่างแม่งครับก็สำหรับคลิปนี้ครับ คงจะมีเท่านี้ก็ อ้าวเฮ้ยแชมป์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  ไปไหนมาเฮ้ยไอ้แชมป์ มิสโรโบมิสโรโบปาดหน้าปาดหน้า เฮ้ยแชมป์ ก็สำหรับคลิปนี้คงจะมีเท่านี้นะครับก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วเอ้ยไม่ต้องแชร์กดไลค์กด subscribe ก็เอา เฮ้ย ก็คลิปนี้มีแค่นี้